นักวิจัยผลิตภัณฑ์ Operation บิม นะครับได้คิดค้นสูตรต่างๆนะครับที่เฉพาะเจาะจงสำหรับอาการหรือว่าโรคต่างๆกันนะครับวันนี้เป็นอีกสองสูตรนะครับที่ศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตราท่านจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ Operation บิม ครับ
ในห้าปีที่ผ่านมา ท่านผู้ชมที่ชมรายการของเรา ก็จะเห็นว่ามีคนที่มีปัญหาเรื่องข้อเสื่อมข้ออักเสบ
ค่ะ
เข้ามาให้สัมภาษณ์เยอะมาก
ค่ะ
ว่าเขาได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วอาการดีขึ้น
ค่ะ
นะ เราพยายามอธิบายว่าดีขึ้นอย่างไร
ค่ะ
แต่จากที่เขาบอกว่ามันดีขึ้นอย่างรวดเร็วมาก มันก็เลยสร้างความไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่ว่าอะไรมันจะวิเศษถึงขนาดนั้นนะครับมันก็เลยต้อง
ค่ะ ไปทดสอบ
ต้องเอามาอธิบายกันนะฮะอาจารย์ไม่ไม่อย่างนั้นความไม่น่าเชื่อถือแล้วก็มาบอกว่าเราเตรียมกันมาหรือเปล่ามาให้สัมภาษณ์แบบนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มัน ไม่น่าจะจริงหรอกนะหรือว่าเขาได้รับรางวัลถูกจ้างมาไหมนะฮะ
ใช่ค่ะ อือฮึ
เอาเป็นว่าวันนี้เราก็มาเคลียร์ใจกันนะครับแล้วก่อนที่จะไปเคลียร์ใจกันก็เป็นการเพิ่มความรู้ให้กับท่านผู้ชมที่ต้องการรับทราบเกี่ยวกับว่าข้อเข่าเสื่อมข้อเข่าอักเสบมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับเชิญอาจารย์ไปครับ
ค่ะ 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 เอาข้อเสื่อมก่อนก็แล้วกันนะคะ ข้อเสื่อมนี่ส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นจากอายุที่มากขึ้นนะคะ ซึ่งมันก็จะค่อยๆเสื่อมไปตามลำดับ เพราะว่าการเสื่อมเนี่ยหรือการสลายของบริเวณข้อต่อเนี่ยมันจะมากกว่าการสร้าง โดยปกติเนี่ยมันจะสมดุลกันอยู่ระหว่างการสร้างกับการสลายนะคะ นอกจากอายุแล้วก็อาจจะเกี่ยวกับน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นนะคะ หรือการได้รับบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาหรืออะไรก็ตาม อันนี้ก็จะทำให้เกิดข้อเสื่อมได้ ซึ่งข้อเสื่อมเนี่ย ถ้าเป็นไปตามอายุเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะสังเกตได้ว่ามันมีเสียงกรอบแกรบเกิดขึ้นนะคะ
อือฮึอือฮึ
โดยบางทีไม่มีการอักเสบก็มี
ครับ
นะคะ ซึ่งจะทำให้เราไม่ค่อยรู้
อืม
จนกระทั่งวันหนึ่งเกิดเดินไม่ได้ขึ้นมาเราถึงรู้ว่าเออมันก็สายไปแล้วนะคะแต่บางครั้งก็มีการอักเสบเกิดขึ้นมาได้
อ่ารู้แล้วก็สายไปแล้ว อืม ครับ
ทีนี้ข้ออักเสบเป็นยังไง ข้ออักเสบก็เกิดขึ้นได้หลายอย่าง
อืม
เกิดจากการบาดเจ็บ แล้วก็มีอักเสบขึ้นมา
อือฮึ
เกิดจาก แพ้ภูมิตัวเอง
อืม
ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นไป ต่อต้านเนื้อเยื่อบริเวณข้อต่อ และก่อให้เกิดการอักเสบขึ้นมานะคะ
อือฮึ
ซึ่งที่เด่นชัดที่สุดก็คือโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์
ครับ
นะคะหรือมีอีกอันนึงที่เรามักจะพบว่าเกิดการอักเสบของข้อขึ้นมาก็อย่างเช่นโรคเกาต์
อืม
นะคะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งอธิบาย
ลักษณะของการปวดข้อเข่านี่แหละนะครับ
ง่ายๆ ค่ะใช่ค่ะ
ครับโอเคแล้วที่ผ่านมา อาสาสมัครเขา มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นจากการใช้ผลิตภัณฑ์ของเราตัวไหนและดีขึ้นอย่างไรนะครับแคปซูลที่เราให้ผู้บริโภคที่มีปัญหาเหล่านี้
ค่ะ อือฮึ
ใช้ก็เป็นแคปซูลสีชมพูนะครับซึ่งเราทำขึ้นพิเศษเพื่อที่ตอบรับกับอาการเหล่านี้ แต่ก่อนที่จะให้ผู้บริโภคได้ใช้ หรือว่าใช้ไประยะหนึ่งเนี่ยแล้วเราก็ออกไปพิสูจน์ว่ามันทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นได้อย่างไร
ค่ะ ค่ะ
โดยการทำงานของศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์นะครับกก็มีการ
ค่ะ เราก็ มีอาสาสมัครเข้ามานะคะ
ครับ
แล้วก็เราให้บิมสูตรสีชมพู
อือฮึ
ซึ่งให้รับประทานวันละสี่แคปซูลนานสิบห้าวันแล้วเราก็เจาะเลือดออกมาตรวจการทำงานของเม็ดเลือดขาวก็คือ
ครับ
T helper cell
ครับก็ต้องเน้นตรงนี้อีกนิดนึงว่าไอ้บิมสีชมพูมันก็คือบิมนั่นแหละแต่มีการปรับสูตรนะฮะ ซึ่งเกิดขึ้นจากการสกัดด้วยวิธีที่ต่างกัน
ค่ะ
จากไอ้สูตรสีเขียว
ค่ะ
เพื่อให้ตอบรับกับอาการเฉพาะนะก็คือข้อเข่าข้ออักเสบนะครับ
ข้อเสื่อมข้ออักเสบค่ะ
แล้วผลจากการตรวจก็เป็นอย่างนี้ครับนะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเราจะพบว่า มีการลดลงของ เม็ดเลือดขาว มีการลดลงของสารที่เม็ดเลือดขาวหลั่งออกมาคือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา
ค่ะ
อินเทอร์ลูคินหก อินเทอร์ลูคินสิบเจ็ด
ค่ะ
นะฮะ ซึ่งสารทั้งสามตัวเนี่ย เป็นสารที่ทำให้เกิด อาการอักเสบ
ค่ะเราเรียกว่า
นะฮะ
pro-inflammatory mediators
pro-inflammatory mediator นะครับหรือ pro-inflammatory cytokines นะครับทำให้เกิดอาการอักเสบในคนที่มีปัญหามันมีสารสามตัวนี้สูงมาก
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเราใช้บิมสีชมพูสี่แคปซูลต่อวัน สิบห้า วันมันมีการลดลงมา
ค่ะ
ในกลุ่มคนที่มีสารสามตัวสูง
ค่ะ
เมื่อลดลงมาอาการอักเสบก็ลด
ก็ลดลง
ก็ลดลง
อาการเจ็บปวดก็
อาการเจ็บก็
ลดลง
ลดลง
ค่ะ
อย่างรวดเร็ว
ค่ะ
จะเห็นว่านี่คือผลภายใน สิบห้า วัน เพราะฉะนั้นทุกรายเนี่ยก็ควรจะลดอาการปวดอักเสบได้ไม่เกิน
ค่ะ
สิบห้า วัน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
คราวนี้ การลดลง ของสารสามตัวนี้นอกจากว่าจะลดความรุนแรงของการแพ้ภูมิตัวเองนะครับ
ค่ะ
จากข้อเข่าอักเสบเช่นรูมาตอยด์
เช่นรูมาตอยด์ค่ะ
เอส แอล อี
เอส แอล อี ก็ใช้ได้ค่ะ
อ่าก็เพราะมันมาจากต้นเหตุเดียวกันนะครับผื่นคันตามผิวหนังอ่าก็เช่นกันไทรอยด์เป็นพิษ
ค่ะ ผิวหนังค่ะ ค่ะ
นะฮะไทรอยด์เป็นพิษก็เช่นกันนะครับ
โรคสันนิบาตค่ะ
สันนิบาต หรือพาร์กินสันนะฮะก็สามารถที่จะดูแลได้แผลในปาก
ค่ะ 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 ค่ะ
ตับแข็งหอบหืดเป็นต้นนะครับก็ที่ผ่านมาก็ต้องเรียนว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่
หอบหืดค่ะ
หลายๆคนใช้แล้วบอกว่าดีมาก แล้วก็ประสิทธิภาพสูง
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเมื่อประสิทธิภาพสูงอาการดีขึ้นแล้วก็จะไม่ต้องไปใช้ต่อเนื่องนะก็เปลี่ยนซะ
ค่ะ ค่ะ
เปลี่ยนไปใช้ตัวที่สร้างภูมิคุ้มกัน
ให้สมดุล
ให้ให้สมดุล เพื่อให้เราสามารถป้องกันสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย ได้จนกระทั่งถึงอายุร้อยปี
ค่ะค่ะจากประสบการณ์ของผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะที่เกี่ยวข้องกับข้อเข่าเสื่อมและข้อเข่าอักเสบเนี่ยเราพบว่าหลายท่านทีเดียวที่หมอกำหนดว่าจะต้องไปผ่าตัดข้อเข่า
อือฮึ
อาจจะเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็พบว่าผ่านไป เขาไม่รู้สึกเจ็บปวดแล้วแล้วข้อเข่าเขาก็ขยับได้ดีนะคะ
อือฮึ
ซึ่งทำให้เราเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะนอกจากมันจะลดความเจ็บปวดลดการอักเสบแล้ว
อือฮึ
ผลิตภัณฑ์ของเรายังไปทำอะไรอยู่จากที่เรามีผลิตภัณฑ์
ครับ
จากพืชสมุนไพรหรืออาหารหรือธัญพืชห้าชนิดเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ จากการที่ผมเป็นนักเคมี
ค่ะ
ศึกษาเกี่ยวกับคุณสมบัติของพืชทั้งห้า
ค่ะ
แล้วเราก็พบข้อมูลว่า พืชทั้งห้าเนี่ยมีคุณสมบัติในการสร้างคอลลาเจน
ค่ะ
นะซึ่งก็เป็นส่วนประกอบสำคัญอย่างยิ่งของ ข้อ
ข้อ
นะฮะข้อเมื่อมีการสร้างเพิ่มขึ้นมาแล้ว อาการเสื่อมทั้งหลายแหล่มันก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
อาการปวดหายไปจากการลดลงของ ที เอ็น เอฟ อัลฟา interleukin หก
ค่ะ
และ interleukin สิบเจ็ด ในช่วงต้น
ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่มันแล้วการปวดหายไปเลย เพราะมีการสร้างของคอลลาเจนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
คนที่ กำหนดเข้าไปเปลี่ยนข้อเข่า ผ่าตัด
ค่ะ
อาทิตย์ต่อไป ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วอาการดีขึ้น
ค่ะ
ปัจจุบัน สาม ปี สี่ ปี
ก็ยังไม่ต้องผ่าตัด
ก็ยังไม่ต้องไปผ่าตัดนะครับ
ค่ะ
ก็สักเนื่องจากความสามารถ ของผลิตภัณฑ์ขององค์ประกอบทั้งห้าในการสร้าง
คอลลาเจน
คอลลาเจนนั่นเองครับ
ปัญหาของขั้นแรกก็คือหัวเข่า
ครับ
เริ่มมีอาการเดินไปไหนก็ ยกขาก็แกลบ
ครับ
แกลบ ใช่ไหมฮะยิ่งวันมันก็ยิ่งหนักขึ้น
อืม
ฮะหนักขึ้นหนักขึ้นผมก็ไปโรงพยาบาลตัดสินใจไป ที่โรงพยาบาล เช็ค
ครับ
จะผ่าละผมผมก็ตัดสินใจเอาแล้ว
ครับ
ตัดสินใจแล้วเอา
เอานี่คือ
ตัดผ่าตัดเนี่ย แล้วอยู่มาวันหนึ่งเหมือนทาน
ครับ
อาจารย์สุทิงบอก เฮียอย่าเพิ่งไปเลย โรงพยาบาลไม่หนีไปไหน ผมมาเมื่อวันที่สิบหกเดือนที่แล้วผมซื้อไปเลย
อื
กลับบ้าน
ม
ใครอยากหายแบบผมนะสี่สี่สี่ไม่ใช่หวยนะ
สี่สี่สี่
ไม่ใช่ใบหวย
มื้อละ
ฮะสี่สี่สี่สามมื้อ
สามมื้อ
แล้วเวลาผมนั่งนั่งอย่างนี้นะจะจะไขว่ห้างคุณลองไขว่ไขว่ห้างดิ
ครับ
คุณยกขาไขว่ห้างดิ
อ่าฮะ
ใช่แต่ผมแต่ก่อนนี้มันอย่างนี้
ครับโทษนะครับ
มันอย่างนี้
เอ้ยคุณพี่ผมผมเห็นท่าคุณพี่สุรพลนี่เหมือนพระเอกหนังเรื่องอวตารเลยนะฮะ
และอย่างนี้ผมสบายไหม ผมสบาย
โอ้
อย่างนี้ผมสบายครับดรผมขอบคุณดรนะ
ค่ะเอออาจารย์เราพบว่ามีผู้บริโภคอีกหลายอาการนะคะนอกจากข้อเสื่อมข้ออักเสบแล้วรับประทานเพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตเนี่ยแล้วเขาพบว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้นเนี่ย
อือ
มันมีผู้ป่วยหรือผู้
อาการอื่นๆ
อาการอื่นๆอะไรอีกบ้าง
อืมอาการอื่นๆครับครับคือ ก็ไม่ได้แปลกใจครับเพราะอาการอื่นๆที่ดีขึ้นก็มันมาจากต้นตอของความผิดปกติเดียวกัน
ค่ะ
นะครับก็อย่างเช่น เอส แอล อี นะฮะก็เกิดขึ้นเนื่องจากเนี่ย
ค่ะ
ที เอ็น เอฟ alpha interleukin หก interleukin สิบเจ็ด สูงไปนะครับเมื่อมันลดลงมาก็ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ผื่นคันตามผิวหนังเช่นการไทรอยด์เป็นพิษโรคสันนิบาตแผลในปากตับแข็งหอบหืด
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเราลดสารสามตัวนี้ลงมานะฮะเราก็ลดอาการเหล่านั้น
ค่ะ
ครับ ผู้บริโภคกลุ่มใหญ่ๆ